ขึ้นเปรียบเทียบมาให้กับนิดนึงแล้วกันอ่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มิมอนอาจจะได้ยินไม่ชัด ตอนนี้เราก็อยู่กับ vivo x เจ็ดสิบ Pro เลยนะครับผมตรงนี้อยู่กับเลนส์ ZEISS เลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นแสงเป็นยังไงนะครับผมแต่ตะกี้เราเช็คเสียงแล้วเนี่ยชัดเจนมากๆ แล้วลมข้างนอกเนี่ยก็ไม่ได้แรงด้วยนะครับผมก็เลยใช้ไมค์ของตัวกล้องเนี่ยเสียงดีมากเลย ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงสี่สิบนะอาจจะเห็นผมตาหลีๆหน่อยแดดเนี่ยมันก็เริ่มตกหัวแล้ว อาจจะไม่สวยเท่าแดดตอนเย็นๆหรือว่าตอนเช้าๆนะแต่ดู footage แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผมแล้วตอนที่เราถ่ายอยู่เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame per second นะครับผมภาพที่ได้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็แสงเนี่ยมันไม่มีให้ปรับแบบว่า เอช ดี อาร์ นะตอนถ่ายวิดีโอก็จะเป็นแบบว่า auto เลยนะครับผมแต่ตอนนี้ลองมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าภาพที่ได้จากเจ้าตัว vivo x เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับผมไป
You only make you feel like you
เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรูปภาพจากทาง vivo x เจ็ดสิบ Pro อันนี้เราก็ดู footage กล้องหน้าอยู่นะคือแบบเออมันดีมากเลยอะแล้วก็สีสันแล้วก็ skin tone เนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมมันก็ไม่ได้แบบว่าเรียวหรือว่าไม่ได้แต่งจนมากเกินไปกำลังพอดีนะ ตรงนี้อาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมกล้องหน้าเนี่ยเราเปิดอยู่ได้แค่ประมาณ สามสิบ เฟรมนะ หนึ่งพันหกสิบ หนึ่งพันแปดสิบ พี สิฮะก็คือเขาไม่ได้มี โฟร์ เค หรือว่าไม่ได้มี หกสิบ เฟรมนะอันนี้น่าเสียดายมากๆเลย แต่ก็ เอช ดี อาร์ อาจจะไปนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องทำให้หน้าเราเนี่ยเห็นแสงอยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเห็นท้องฟ้าแต่หน้าเราเนี่ยจะมืดหายไปเลยนะ อ่าเขาก็เลยเกลี่ยๆทางภาพเนี่ยให้มันดูดีแบบนี้เลยนะครับผมเจ๋งมากๆ
Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you. We say we love, we say we love.
ตอนนี้คือแดดแรงจัดๆเลยนะ เขาก็ยังสามารถใช้ได้แบบว่าเห็นหน้าจออยู่เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนี่เดี๋ยวมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาดูในโหมดกล้องกันหน่อยดีกว่าอ่าขอเข้าร่มทิศนึง อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะว่าเปิดกล้องมาเนี่ยมันก็อยู่ที่ footage ข้างหลังที่เราถ่ายแล้วไปก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมอ่าสวยขึ้นมาเลย แล้วก็ดูในโหมดกล้องหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในโหมดวิดีโอนะ ขวาบนตรงนี้ชึบเขาสามารถมาเลือก template หรือว่ามาเลือกฟิลเตอร์ได้ด้วยนะนี่ แล้วฟิลเตอร์ของเขาอ่ะถ้าเกิดว่ามาในรูปถ่ายอ่ะมันจะมีแบบว่าฟิลเตอร์สำหรับ ZEISS โดยเฉพาะเลยนะครับผมด้านหลังก็จะมีนูนมาบ้างนะครับผมสำหรับตัวกล้องแต่ว่าตัวเคสเนี่ยเขาก็นูนมาปกป้องตัวกล้องนะก็คือวางคว่ำได้เลยนะไม่มีปัญหาอะไรนี่ก็จะมีโลโก้ ZEISS อยู่ข้างบนด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์หลักนะอันแรกเลยไล่ลงมาก็จะเป็นเลนส์ tele นั่นเองแล้วก็จะเป็นเลนส์ ultra wide ตรงนี้แล้วก็ telescope ตรงนี้นะครับตัวเครื่องนี้ก็ทำมาได้สวยงามมากเลยนะครับมีการเว้าแล้วก็ตรง curve ด้านขอบเครื่องนะไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเว้ามาชนกันตรงกลางเครื่องนะไม่ได้เป็นแค่แบบ curve ด้านหน้าอย่างเดียวอะด้านหลังเครื่องเขาก็ curve เหมือนกันนะครับผมตรงนี้คือแบบ look พรีเมียมมากๆแล้วก็ด้านล่างตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีโลโก้ vivo เล่นกับแสงได้สวยอย่างนี้เลยนะครับตัวเครื่องเนี่ยให้ความพรีเมียมนะคือแบบมันไม่ใช่พลาสติกแล้วก็กระจกอะแบบ look เหมือนกับว่าคล้ายๆกับหนังแต่ไม่ใช่อะเออประมาณนั้นเลยนะครับผมคือแบบทำสัมผัสได้ดีมากๆเลยผิวสัมผัสของเจ้าตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นที่ใส่ซิมหนึ่งซิมสองนะสามารถเลือกใส่ได้เลยแล้วก็จะมีลำโพงด้านล่างตัวเดียวนะครับด้านบนเนี่ยจะไม่มีลำโพงนะ
We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along.
ลองมาดูกล้องหลังกันบ้าง อันนี้ผมมองไม่เห็นจอตัวเองแล้วนะ แล้วเราก็เปิด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame per second แบบว่ามีการสั่นไหวพิเศษด้วย นี่คือแบบว่ามันนิ่งมากๆเลยใช่ไหมแต่ผมไม่รู้ว่ามัน crop ขนาดไหน คือใช้กล้องหลังถ่ายวิดีโอแบบข้างหน้าตัวเองอยู่นะ และนี่ก็จะเป็นสีแล้วก็แสงที่ได้นะ เข้าร่มบ้าง สีมันอาจจะแบบว่าไม่สดเท่ากับการไม่เปิดการสั่นไหวพิเศษนะครับผม เดี๋ยวลองดูกันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we
Test test โอ้โหกล้องนิ่งมาก เขาก็จะมีตัว gimbal อยู่ในกล้องแล้วนะ อันนี้ขนาดเราเดินปกติแล้วเนี่ย แต่ว่าเวลาการแบบว่า pan ซ้าย pan ขวาอะไรอย่างเงี้ย มันจะนิ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า pan ไปเร็วๆอ่ะ มันจะเห็นว่าภาพมันวุบไปเลยนะครับผม ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยถือ gimbal เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่ก็จะเป็นตัวกล้องหน้านะครับผมอาจจะไม่ได้นิ่ง ไม่ได้นิ่งเท่ากล้องหลังนะ เพราะว่าไม่มี gimbal เนี่ยเดินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือแบบตะกี้เลยนะ คือแบบเราเดินแล้วก็การสั่นเนี่ยเท่ากันเหมือนกันหมดเลย ก็จะแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับผม นี่ตัดกลับมาให้ดูอีกทีหนึ่งโคตรนิ่ง เดินเหมือนเดิมนะ แต่ว่านิ่งมากๆเลย อันนี้ขนาดมาที่แสงน้อยก็ยังให้ภาพที่สีสันสดใสแล้วก็มีความสว่างอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่ามาเปรียบเทียบกับเออปกติอ่ะมันไม่ได้สว่างแบบนี้นะ ผมลองดูแล้ว ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ Android ทั่วไปหรือว่าตัวกล้องทั่วไปอ่ะอันนี้มันขุดแสงมาได้ดีมากๆเลยนะครับผม และตอนนี้ก็จะเป็นกล้อง โฟร์ เค ของทาง vivo x70 Pro เลยนะครับผมอาจจะได้ยินเสียงข้างนอกนะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ไมค์ของตัวกล้องอยู่ คือทั้งคลิปเนี้ยเราใช้ไมค์ของตัวกล้องเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมโชว์ตัวเครื่องเนี้ยมันก็จะใช้ถ่ายไม่ได้ใช่ไหมก็จะเป็นไมค์ของตัวกล้องอื่นนะ แล้วก็โหมดกลางคืนของตัวนี้คือไม่ธรรมดาเลยนะครับทำมาได้ดีมากๆแบบว่าไม่ว่าจะถ่ายทั้งวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปอ่ะ คือมันขุดแสงมาไม่รู้ขุดจากไหนนะ ขุดมาแบบว่าโหดมากๆ แล้วก็ Dynamic Range ของเขานะครับ รูปถ่ายเนี่ย คือแบบมันทำมาไม่ลอยอ่ะ มันเหมือนกับว่าเป็นรูปปกติที่แต่งมานิดหน่อย แล้วก็สามารถใช้ได้เลยอ่ะ ก็คือรูปทั้งหมดอ่ะที่ผมถ่ายอ่ะมันก็จะเปิด เอ ไอ แล้วก็เปิด Dynamic Range นะครับผมถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยตรงนี้
Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book. This night means forever and so does me and you. We say we love, we say we love.
แล้วก็กลับมาที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ คือดีมากๆเลยตรงนี้ ถ้าเกิดว่าไม่เจอคนหรือไม่เจอหน้าเนี่ย แสงมันก็จะ drop ลงนิดนึงนะครับ อันนี้เขาเจอหน้าเราใช่ไหม เอ ไอ เนี่ยเขาก็สามารถ boost ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะถ่ายตอนกลางวันเลย ก็ดีมากๆเลยนะครับ เรื่องรูปถ่ายเนี่ยทำมาได้โคตรดีเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเปรียบเทียบให้กับนิดนึงแล้วกันอ่ะ จะได้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าดูแบบว่ารูปอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เห็นความต่างใช่ไหมคือเลนส์ ZEISS เนี่ยก็ร่วมกับทาง vivo ตั้งแต่ สองสาม gen ที่แล้วแล้วใช่ไหมแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆนะก็ถือว่าพัฒนามาได้เยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Dynamic Range แล้วก็เรื่องสีสันต่างๆใช่ไหมคือเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราก็ตั้งให้มันเป็น auto ได้หมดเลยนะครับผมวางใจกล้องเขาได้เลยคือ Dynamic Range ต่างๆ แล้วก็การวัด White Balance เนี่ยแล้วตอนถ่ายวิดีโอมันไม่วูบวาบด้วยนะคือดีมากๆเลยเรื่องแสงเนี่ยก็ด้านหน้าถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแบบว่า หกสิบ เฟรมนะน่าเสียดายมากๆเลยแล้วก็จะอยู่ได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะยังไม่ โฟร์ เค เลยแต่ว่าขอเป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมก็ได้อันนี้ก็คือจะดีมากๆเลยนะครับผมอาจจะเห็นว่าเราตาตี่หน่อยนะคือข้างนอกเนี่ยมันแสงแรงมากๆแต่ก็ยังได้ footage มาประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยเราจะต้องมองกล้องเอาไว้นะคือเรามองจอมันก็เลยดูแบบชิปไปนิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้เป็นชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย นะครับเล่นเกมไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ลื่นไหลมากๆเลยในส่วนของราคา vivo x เจ็ดสิบ ราคาเต็มของเขาเนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตอนนี้โปรโมชั่นนะครับผมจากทาง Shopee เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีของแถมกับ gift voucher เต็มไปหมดเลยขอดูโพยก่อนรวมทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทเลยนะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปทดสอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย